กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้องกินข้าว อู้พ่อแม่พี่น้องจ้าตามคำขอเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มะเขือแลบมาเนอะพ่อแม่พี่น้อง อาจจะแบนๆหน่อยเนาะ คั่วโฮะมีคนขอมาเมื่อละพ่อแม่พี่น้องตำมะเขือเอ่ยบ้านเฮานี่นะ ก็มีคนขอมาจัดเหมือนละพ่อแม่พี่น้อง ถึงว่าวันนี้ได้มีโอกาสจัดฮือละ น้ำผงน้ำพริกอ่องจัดฮือแล้วเน้อน้ำพริกน้ำผงน้ำปูจัดฮือแล้ว เหลือแต่มาตำมะเขือเนี่ยก็คั่วโฮะเนี่ยพ่อแม่พี่น้องมาหากับข้าวกับปลาลำๆมานั่งกินด้วยกันครับ อืม เมนูบ้านๆง่ายๆแต่ล้ำขนาดพ่อแม่พี่น้องตำมะเขือบ้านเฮานี่นะอู้ คั่วโฮะเชฟหมูสีมาเนี่ยฮือพ่อแม่พี่น้อง เนาะ ด้านหน้าต้องเป็นเป็นตุ่งนาแห้งๆป่อแม่พี่น้องหวานแห้ง <laughs> ภาษาเจ้านาเขาฮ้องว่าหวานแห้งไปก่อนป่อแม่พี่น้อง บ่มีน้ำ ตอนนี้ตำมะเขือป่อแม่พี่น้องอู้ยหอมป่าห้าเหนือบ้านเฮา อืม บรรยากาศมืดอึมครึมเหมือนฝนจะตก ป้อแม่ปี้น้อง แต่ก็บ่ตก ต้มกระหนังใต้ต้นเอเอต้นเนี่ยก็ ตีเปลือกแดงๆที่เป็นขูดขูดเปลือกใส่ลาบเนี่ยประมาณนี้เนาะ แพทย์ที่อยู่เมืองนอกเมืองนาประมาณพี่น้องได้หันตำมะเขือเมี่ยงๆบ้านเฮานี่ต้องว่าอู้ย ลาบปลาห้าเหนือบ้านเฮาใส่นะหอมขนาด มีแต่เมนูแห้งๆ ป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศหมู่บ้านใกล้ป่าใกล้เขา โอ้ล่ะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำแต๊ลำว่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ขอบคุณจะหลายคนตี้ขอตำมะเขือมาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เป๋นบางครั้งเมนูลำๆบ้านเฮาก็เป๋นบางครั้งก็กึ๊ดบ่ออกเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตำมะเขือนี่ก็เป๋นเมนูเมี่ยงๆบ้านเฮา ง่ายๆแต่ลำขนาดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คั่วโฮะก็เหมาะเนาะ ก็คั่วโฮะก็ขอบคุณเชฟมูซีเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คั่วโฮะ ลำแต๊ลำว่า ลำ รสชาติเหมาะ รสชาติต้อมชอบหมดทุกอย่างรสชาตินะ แต่ถ้าจะหื้อแบบถูกสเปคต้อมแต๊ๆนะ ใส่ลูกโดดไปตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำเหมาะ จะได้เพิ่มความเผ็ดเข้ามาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สำหรับคนตี้ชอบความเผ็ดนะ ถ้าใผบ่ชอบเผ็ด ชอบรสชาติลำกลมกล่อมก๋ำลังดีก็นี่นะ ป้อแม่ปี้น้อง รสชาตินี่เลยนะ ลำเหมาะขนาดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ เอ่อ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ก็บรรยากาศอบอ้าวเนาะ มันจะตกก็บ่ตกเนาะ แล้วก็แหมอย่างนึ่ง เอ่อ บางท่านก็บอกว่าปล่อยเนื้อปล่อยตั๋วหื้อโทรม เป๋นบางครั้งอาชีพก๋านงานต้อมบ่ได้เยียะงานออฟฟิศนั่งในห้องแอร์เน้อ ก็คือเลี้ยงป๋า ปลูกผักปลูกไม้เหมือนเจ้าไร่เจ้านาเกษตรกรนี่เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่างานมันก็ต้องตากแดดตลอดเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ บางวันลืมใส่ผ้าคลุมไอ้มงไอ้โม่งก็หน้าดงหน้าดำน้อยเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ต้องกราบขออภัยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็โอเคครับผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่าน เอ่อ จะเข้าใจกั๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ ก็ ก็ต้อมก็ปล่อยฟีลเป๋นธรรมชาติดีกว่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เพราะว่าปล่อยฟีลธรรมชาติต้อมว่าดีตี้สุดแล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ มันบ่ได้ฝืนเฮาดี แล้วก็สบายๆด้วยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็โอเคครับผมเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง Tomzaก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เอ่อ ป้อไซเนาะ ป้อ ป้อไซกับเจ๊ลูน ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ตี้นี่เปิ้นก็จะปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเนาะ โอ้ย ต้องฮ้องป๋าชัยละ ป้อแม่ปี้น้อง งัวเป๋นสามสิบสี่สิบตั๋วเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ทุกอย่างตี้ต้อมอธิบายไปก็หวังว่าป้อแม่ปี้น้องจะเข้าใจกั๋นเน้อเนาะ มาลุ้นกั๋นคลิปต่อไปจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม